สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลยินดีที่จะมาเปิดการขายอีกหนึ่งรถ touring จากค่าย Honda ค่ายปีกนกนั่นเองนะครับ คันนี้จะเป็น Honda Valkyrie หรือที่เรียกว่า Honda F6C นะครับ F6C ก็คือ F6B นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ F6B F6C นะครับ โทษที คือจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องยนต์ 1,800 cc นะครับ คล้ายๆกับ Goldwing นั่นเองนะครับ เป็นเฟรม จริงๆแล้วเฟรมเขาเป็นเฟรมตัวเดียวกันเลยนะครับ เฟรมหลักนะ เฟรมที่ยึดเครื่องอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็อาจจะติดแตกต่างเรื่องของ พวกเฟรมหน้ากาก เฟรมบังโคลนท้าย เฟรมชุดหลังนะครับ ที่ไม่ตัดที่จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าหลักๆก็คือว่า เป็นรถ ตระกูลเดียวกันนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี 6 สูบนอนนะครับ ข้างละ 3 สูบนะครับ จริงๆแล้ว F6C กับ F6B ก็เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ เพียงแต่ว่า F6C เนี่ยมันจะออกในสไตล์ cruiser ไปเลยนะครับ ส่วน F6B ก็จะเป็นรถ สไตล์แบบ cruiser แบบ touring กึ่ง touring ไปเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบ sport cruiser แล้วกันนะ ผมเรียกว่า sport cruiser ดีกว่านะครับ ก็ เป็นรถขนาด ใหญ่สุด ถือว่าใหญ่สุดไหมเครื่อง 1,800 ของ Honda ก็ถือว่าใหญ่นะ ใหญ่สุดเหมือนกันนะครับ คันนี้รถออก Honda Big Wing นะครับ ไม่ใช่รถเกนะครับ ไม่ใช่รถนำเข้าอิสระนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่อง warranty เรื่องของ service นะครับ เข้าศูนย์ Honda Big Wing ได้ทุกสาขาทั่วไทยเลยนะครับ คันนี้สีเดิมทั้งคัน นะครับ ผมให้ดูว่า คันนี้จริงๆแล้วสภาพ ผมว่าถือว่าเป็น F6C ที่สภาพสวยที่สุดเท่าที่ผมเห็นมานะครับ เพราะว่าคือรถสีเดิม นะครับริ้วรอยเนี่ยแทบไม่มีเลย นะครับ ดูมือจับท้ายเนี่ยยังใสๆนะครับ บังโคลนสวยๆเลย นี่ผมยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เคลือบเลยนะ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนี้เองนะครับ ท่อเสียทุกอย่างสวยนะ น็อตเดิมอะไรอยู่ครบหมดทุกอย่างไม่มีการขยับนะครับ เบาะสวยเลย เหมือนซื้อรถใหม่อ่ะดูปลอกมือเนี่ยปลอกมือก็ยัง กิ๊บๆอยู่เลยนะครับ ทุกอย่างสวยปั๊มเบรกยังไม่มีขึ้นคราบขึ้นอะไรนะครับ สวิตช์ตัวหนังสือชัดทุกตัวโครเมียมนะครับ เงาวับ ให้ดูสภาพกันก่อนแล้วกันนะครับ ในเครื่องยนต์นะครับ หม้อน้ำเขาก็จะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาตำแหน่งนี้นะครับ วิธีการเป่าลมนะครับ ก็คือถ้าเกิดวิ่งด้วยความเร็ว ช้านะครับ แล้วก็พัดลมความร้อนขึ้นพัดลมมีการทำงานพัดลมจะดูดลมเข้าจากด้านนี้นะครับ แล้วก็มาเป่าที่ด้านหน้านะครับ แปลกไหมล่ะ ผมว่ามันแปลกดีนะ ดูดลมด้านข้างแทนที่จะเป่าด้านหลังนะเขาเป่าออกด้านหน้า เพราะฉะนั้นเรื่องของความร้อนสะสมที่ตรงขาเรา ไม่มีนะครับ ผมถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีมากในตระกูลของ Honda Goldwing นั่นเองนะครับ ก็ มันทำให้ลมมันดันเข้าออกหน้าไม่ร้อนนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ความเร็วสูงมันมีการไหลเวียนของอากาศด้านหน้าอยู่แล้วนะครับความร้อนก็ไม่ขึ้นเพราะลมก็ไม่ทำงานนะครับก็จะระบายปกตินะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยใสจริงๆนะครับไฟหน้าก็เป็น Full LED อยู่แล้วนะครับดิสเบรกคู่หน้ามาพร้อมปั๊มดิชินนะครับส่วนสปอตไลท์ยังไม่มีนะครับอันนี้เดิมๆจากโรงงานเขาไม่มีมาให้นะต้องซื้อเพิ่มแล้วซุ้มตัวนี้ยังสวยอยู่เลยธรรมดาผมเห็นจะเป็นขี้กากเป็นอะไรตรงนี้นะแต่ถือว่าคันนี้นี่สภาพเหมือนใหม่เลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมบอกเลขไมล์จะตกใจ นะครับรถปี 2018 นะครับจดปี 2018 เลยออกศูนย์มานะครับ เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ แล้วก็ ผมดูรายละเอียดราคานะครับราคารถใหม่ตอน Honda Big Wing นะเขามาขายเนี่ยอยู่ที่1,050,000 บาททีเดียวนะครับ 1,050,000 บาทในสมัยนั้น เมื่อ ย้อนไป4 ปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าแพงนะแพงมากๆนะครับราคาก็ไปใกล้เคียงกับตัว F6B นะครับ F6B ตอนนั้นรู้สึกจะล้านกับ 90,000 ก็ถือว่าราคาใกล้เคียงกันแต่ออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบรถสไตล์ cruiser นะครับ เรือนไมล์นะครับก็แสดงผลเป็นดิจิตอลนะครับทั้งหมดจะให้ดูเลขไมล์ไปเลยดีกว่า นะครับเรือนไมล์ แสดงผลเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 7,971 กิโลเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากนะ 7,900 อ่ะ 7,000 กว่าโลกับรถ8 9 20 21 22 4 ปีอ่ะ กุญแจแท้นะครับกุญแจเนี่ย แท้จากโรงงานเลยนะไม่ได้มีการกัดดอกแล้วก็เป็นโลโก้ตัว 40 ปี Anniversary ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็น้ำมันเติมตรงนี้นะครับน้ำมันเติมตรงนี้วิธีเปิดฝาน้ำมันก็คือ ใช้กุญแจเสียบไปที่ช่องนี้นะครับแล้วก็บิดฝาน้ำมันจะเปิดได้นะครับมันอารมณ์แบบเป็น chopper ไปแล้ว <laughs> แต่ก็ยังคงความนั่งสบายนะผมว่ามันเหมาะกับอะไรมันเหมาะกับคนที่ อยากได้รถ cruiser ขนาดใหญ่ไว้เดินทางแล้วก็ใช้ในเมืองได้อย่างคล่องตัวนะครับต้องบอกว่าที่บอกว่ามันคล่องตัวเนี่ยเพราะว่าขนาดมิติความกว้างของมันเนี่ย คือมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับคือกล่องท้ายมันไม่มีเห็นไหม เพราะฉะนั้น มันมุดง่ายนะครับมันมุดง่ายมันมุดง่ายจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายดีกว่าด้านท้ายผมว่าสวยจริงๆมันเป็นต้นมันเป็นรุ่นหลานของตัววาคารี่รุ่นที่ผมมีนะครับที่ผม ลงอยู่เหมือนกัน คันนั้นเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีเหมือนกันถ้าสังเกตก็รูปทรงมันจะคล้ายๆกันนิดหน่อยแต่ว่าตัววาคารี่รุ่นเนี่ยเขาถือกำเนิดมาก่อนเมื่อปี 2006 นะครับคือจริงๆแล้วปี 2006 จนมาปี 2022 มันดูไม่เก่าเลยนะครับตัวหมายถึงว่าตัววาคารี่รุ่นนะ คันนี้สวยจริงๆนะครับดู ทุกอย่างเนี่ยกิ๊บมากนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับ mark น็อตยังอยู่เลย ให้ดูข้อเสียของรุ่นนี้นะครับ มันใส่ของไม่ได้นั่นเองนะครับธรรมดาของ F6B หรือ Goldwing จะมีกล่องด้านข้างหรือว่ากล่องท้าย สำหรับตัว F6C จะมีกล่องแค่ ตรงนี้ซึ่งเก็บอะไรเก็บคู่มือเก็บเครื่องมือ ได้นิดหน่อย ขนาดความจุก็ประมาณสัก2กำปั้นผมแล้วกัน เล็กมากนะครับก็เมืองนอกก็มีการเอาไปใส่กล่องข้างนะครับซ้ายขวาก็เป็นแนว cruiser ก็ดูก็สวยดีนะไม่ใช่ไม่สวยนะครับดูก็สวยดี สนนราคาคันนี้ดีกว่า ราคาคันนี้ผมเปิดให้ไปเลยนะครับอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้นนะครับ 489,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้นะจัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีนี่จัดไฟแนนซ์ได้เต็มยอดเหมือนกันนะเพราะว่าราคารถใหม่ล้านกับ 50,000 มือสองเนี่ย มันควรจะอยู่หล่นประมาณสัก 30-40% นะแต่คันนี้ต้องบอกว่า 1,50,000 เหลือ 489,000หายไปเป็นเท่าตัวนะ หายไปครึ่งหนึ่งอะนะครับเพราะฉะนั้นคุ้มแน่นอนคันนี้แล้วก็รถ ตัว F6C ที่เห็นในท้องตลาดส่วนใหญ่ไม่เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นบางคันเนี่ยวิ่ง 4-5 หมื่นก็เคยเห็นเหมือนกันนะถึง 60,000 ก็มีนะครับแต่คันนี้ 7,000 กว่าโลไม่แท้แน่นอนนะครับแล้วก็สีเดิมทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็ระบบกันกระเทือนของ ตัว Goldwing นะครับก็ตัวนี้ก็เหมือนกับตัว F6C ก็จะเหมือนกับตัว Goldwing นะครับก็เป็น กันกระเทือนด้านหน้า นะครับ ล้อหน้าเป็นล้อขนาด19นิ้วนะครับยาง130 60 19นะครับแล้วก็คันหลังเนี่ยจะเป็นยาง180 55 17นะครับความจุน้ำมันเชื้อเพลิงรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ23ลิตรนะครับน้ำหนักรวมของรถนะครับทั้งหมดจะอยู่ที่343กิโล นั่นเองนะครับก็ถือว่าหนักไหมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนักนะ300กว่าโลแต่ว่าถ้าสังเกตได้ว่าเบาะเขาค่อนข้างเตี้ยนะ คือคุณเหยียบเต็มเท้าอ่ะคุณไม่ต้องกลัวแล้วว่า คุณจะเอารถไม่ไหวนะครับรถอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเหยียบเต็มเท้าได้เนี่ย ลงเท้าถึงพื้นได้เนี่ย ค้ำยันได้เนี่ยยังไงความหนักผมว่าไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ตำแหน่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัว Honda Goldwing เนี่ยตระกูล Goldwing เนี่ยเครื่อง สูบนอนนะครับซ้ายขวาข้างละ3สูบเนี่ยสูบนอน6สูบเป็นรถที่ศูนย์ถ่วงต่ำนะครับ control ง่ายมากนะครับเห็นอย่างนี้เนี่ยผมขับมือเดียวเข้าโค้งได้อย่างสบายบนเขาด้วยนะ ต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นรถที่ control รถได้ดีมากๆนะครับผมได้ดีมากๆ น้ำมันก็เติมได้ทั้งเบนซิน 91 และ 95 นะครับผม ระบบเกียร์ก็เป็นระบบ 5 speed นะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ ไม่ใช่ออโต้นะครับ ต้องบีบคลัตช์รุ่นนี้ไม่มีออโต้นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังกัน โช้คหลังนะครับ เป็น Pro Arm Link นะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีแขนข้างขวานะครับ ส่วนข้างซ้ายก็จะเป็น Pro Arm จะโชว์ล้อนี่ แล้วก็แน่นอนนะครับ มันเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยเพลานะครับ เพราะฉะนั้น นุ่มเงียบไม่ต้องมานั่งคอยดูแลเรื่องของโซ่ดัง น้ำมันโซ่เลอะนะครับ ต้องบอกว่า มันตอบโจทย์จริงๆนะสำหรับคนที่อยากได้รถทัวร์ cruiser นะครับ ไว้เดินทางอีกหนึ่งคัน แล้วก็ที่สำคัญคือราคาเบาๆนะครับ อันนี้ผมซูมให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะลง ทำไมกล้องไม่ชัด ก็เป็น Honda Motor Co Ltd Made in Japan นะครับ มีเครื่องหมายมอกอันนี้รถศูนย์อยู่แล้วนะ รถศูนย์ก็จะมีพวกสติกเกอร์อะไรพวกนี้ครบ สียังไม่ขัดยังเงา ถ้าขัดคงจะเงาแวบกว่านี้นะครับ มาสตาร์ทดีกว่า กุญแจเป็น keyless นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ซุ้มเสียงก็คือ มันเป็น Goldwing นั่นเองนะครับ เครื่อง Goldwing ก็ เมืองนอกมีท่อแต่งนะ เผื่อใครอยากจะสั่งมาใส่ แต่ผมว่า เสียงเครื่อง 6 สูบ 1,800 ซีซีเนี่ย ก็คำรามได้อย่าง ทุ้มนุ่มสุขุมนะครับ ไฟท้ายเป็น LED พร้อมกับไฟเลี้ยวก็ยังเป็น LED นะครับ รถรุ่นนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่าเขาจะให้อะไรมาเขาให้เป็น LED มาทั้งคันอยู่แล้วจากโรงงานนะครับ รวมถึงไฟหน้าด้วย นี่ จริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นรถของอะไรไอ้นี่นะมด X เหมือนกันนะ มด X มด X มีขับรถรุ่นนี้ นะครับ จริงๆแล้ว Honda มันก็มีทุกรุ่นนะ ตั้งแต่ Honda DN01 ตระกูล Honda ก็จะโคกับพวก ยอดมนุษย์ทั้งหลาย <laughs> ด้วยที่ว่ารู้ทรงเขาอะเนาะ 4,700 4,000ไอ้7,971 กิโลนะครับ คลัตช์ต้องบอกคลัตช์น้ำมันนี่นุ่มมากนะ เนี่ยผมกดมือเดียว อ่ะ มือเดียว กด2นิ้ว <laughs> จริงๆว่าให้แค่ดีนะ3นิ้วนี่ก็สบายๆเลย นุ่มๆนะครับ แต่ เสียงเพราะเลยนะ แต่เสียงเหมือนรถยนต์ละนะครับ ไฟสูงไฟต่ำมีให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ สนใจต้องบอกว่ามันไม่ได้หาง่ายนะ ราคา 400,000 กว่าบาทกับรถวิ่งน้อยหลักพันโลเนี่ย นะครับ ชอบมาดู ถ้าคุณ ขับได้คุณมาลองขับดู feeling มันนะครับขับที่จอดรถนี่แหละใกล้ๆนะครับรถมันใหญ่เอาไปข้างนอกเดี๋ยว อันตราย <laughs> นะครับแล้วก็เบาะนั่งนี่ไม่ต้องห่วงนะมันนุ่มมากเลยทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อน เนี่ยตำแหน่งผมนั่งนะครับผมขึ้นมาค้ำยันเนี่ยสังเกตได้นะครับโทษทีนะครับเท้าซ้ายขวาผมเนี่ยก็คือแนบสนิทติดพื้นเลยนะไม่ต้องมาเขย่งนะ เนี่ยเหยียบเต็มพื้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันขับง่ายนะครับไม่จำเป็นต้องมีเกียร์ถอยนะขนาดรองเท้าผมรองเท้า ลื่นๆนะเนี่ยถอยสบายนะครับมือเดียวมือหนึ่งจับถอยสบายเดินหน้าก็สบายนะครับคือมันไม่ได้หนักนะจริงๆคนบอกว่ารถ300กว่าโลอุ้ยหนักขับไม่ไหวจริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้ว่า ถ้ารถน้ำหนักเบาแต่รถมันสูงอ่ะคุณก็ขับไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่า คุณเขย่งเนาะคุณลงน้ำหนักไม่เต็มเท้า นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับรถคันนี้รุ่นนี้ feeling การขับขี่นี่ขับ control ง่ายนะครับ ไม่เชื่อผมต้องมาลองเองกับตัว <laughs> นี่เป็นโครเมียมหมดเลยนะครับเป็นโครเมียมหมดเลยแล้วก็ ใสๆนะครับคันนี้ใสๆสวยๆ ผมดูแล้วเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งรอยล้มแปะเลยนะ เนี่ยแล้วก็ ตรงตุ่มเนี่ย เห็นไหมตุ่มเช็คโค้งเขาเรียกว่าตุ่มเช็คโค้งนะสำหรับคนที่ เรียน การขับขี่รถมา basic ต่างๆเขาเรียกตุ่มเช็คโค้ง คือมันไม่มีรอยเลยอะ่ะ แสดงว่าเจ้าของรถที่ขับมา 7,000 กว่าโลเนี่ย ขออนุญาตดับเครื่องเดียว เขาขับรถดีมากคือขับคุณเป็นผู้ใหญ่แน่นอนแหละผมว่านะเป็นผู้ใหญ่แน่นอนแล้วก็ขับรถดีมากไม่มีการไปซิ่งไปเข้าโค้งจนพักเท้าขูดพื้นเพราะจริงๆต้องบอกว่าตัว Honda Goldwing เนี่ยผมขี่เนี่ย พักเท้าขูดพื้นทุกโค้งแล้วกันนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาขูดพื้นง่ายๆด้วยนะแล้วก็มันไม่หลุดด้วยนะ ตัวเช็คตัวน็อตเช็คเช็คโค้งนะครับคันนี้เนี่ย สภาพผมให้ 100% เนี่ยผมว่าผมกล้าให้นะ 98% นะเหลือ 2% คือเลขไมล์ที่มันวิ่งไปแล้วกันแต่สภาพภายนอกเนี่ยที่ผมดูนะคือรถไม่มีตำหนิเลย รถไม่มีตำหนิเลยยันบังโคลนหน้ามุมกันชนหน้าเนี่ย ไม่มีตำหนิเลย นะครับนี่รถไม่ล้างนะมีคราบแมลงที่ขี่มา เมื่อคืนนะครับสวยใสสวยใสจริงๆคันนี้ โอเคนะครับ 489,000 บาทจากราคารถใหม่ 1,050,000 บาทคุณไปตัดสินใจเอาเองแล้วกันว่ามันคุ้มไม่คุ้มนะครับ 400,000 กว่าบาทเนี่ยราคาคุณได้อะไรคุณไปซื้อรถใหม่เนี่ย T-Max คุณยังไม่ได้เลยนะครับ T-Max ยัง 500,000 กว่าบาทเลยนะครับเพราะฉะนั้น เล่นมือสองดีตรงไหน คุณซื้อราคานี้ คุณเบื่อ คุณขี่สักปี2ปีคุณเบื่อ ผมว่าราคามันก็ไม่ต่ำกว่า 400,000 อะยังไงไม่มีทางต่ำถ้ามันต่ำกว่า 400,000 คุณเอามาขายผมดีกว่า <laughs> มันต้องอยู่ประมาณ 400,000 กว่าอยู่แล้ว ราคาจะไม่ร่วงละส่วนชุดสปอร์ตไลท์ชุดนี้นะครับ ที่ร้านผมมีขายนะครับ ถ้าสนใจใครจะซื้อก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ มีทั้งเป็น LED นะครับ แล้วก็เป็นวงแหวนเป็นอะไร นะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับ รถที่ร้านก็ยังมีรถให้เลือกซื้ออีก มากมายหลายคัน ช่วงนี้ก็เริ่มซื้อรถเข้ามาเยอะละ เริ่มอัดสต็อกอีกรอบหนึ่ง <laughs> นะครับ แล้วก็ใครที่มีรถสกูตเตอร์ หรือรถ พวกตระกูล Honda Goldwing จะขายเนี่ยกินกลางเข้ามาได้นะครับ ส่งรูปเข้ามาใน inbox ใน Facebook ผมได้ว่าอยากจะขายรถนะครับ รูปหน้าหลังซ้ายขวาเลขไมล์แล้วก็หน้าจดทะเบียนหน้า 18 นะครับ เดี๋ยวผมตีราคากลับไปให้นะครับ ถูกใจราคาไหนก็ลองคุยกันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ